งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไหนมดกัดตรงไหนมดกัดพลอยตรงไหน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ตรงไหนเว้ยมัน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ออกมาเยอะแล้วเนี่ยไม่ออกมาเยอะแล้ว มาเยอะพอ ตรงไหนทาตรงไหนดีเอาแต่เอา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่มือนี่มือนี่ มันหลุดมันมาเนี่ยทาทาทาตรงไหน
งัดทั้งงัด
ไหนตรงไหนเออ ทานั่นแหละเออ ตรงไหนอีกคันไหม คันเหรอ คันมากไหม คันเหรอไม่ใส่บูทไงมุดบ้านเรามันเยอะไง ตรงไหนอีก ทาตรงไหนอีก ทาตรงไหน คันไหมเมื่อคืนคันไหม คันเหรอ น่าสงสารจังเลย อะไรอีกไหมเนี่ยนี่เห็นไหมเต็มมือเลยนี่เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ได้เอา เอาเอานี่เลยเอานี่ไงยานี่ไง อืม